ไทกี้ครับราคา26,000ครับเปิดว่าเบาครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้สิฉีดยาฆ่าพยาธิกับบำรุงให้ครับ ตอนนี้กำลังฉีดยาฆ่าพยาธิกันครับเดี๋ยวเปลี่ยนเข้าใหม่ให้นำครับ คอยติดตามครับแม่ลูกครับหน้าๆครับพี่น้องครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ มาพอกับบ่าวตึ๋งปทุมราชอีกเช่นเคยครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้จะมาขายงัวครับ ขายต่ำกว่าทุนนะครับเด้อมื้อนี้ครับไผท่านกับท่านครับโคมนี่ครับ 25,000ครับ ขาดทุนไป1,000ครับ ซื้อ26ครับขาย25ครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้บ่มีโปรโมชั่นนะครับเด้อ ส่งฟรีบ่ได้ครับมื้อนี้ครับ 25,000ครับ ได้บวกค่ารถเพิ่มครับตัวนี้ครับใครอยู่ไกลอยู่ไกลโทรมาเลยครับ 25,000ครับบ่รวมค่าส่งครับนี่ครับ ขายขาดทุนไป1,000ครับพี่น้องครับขายต่ำกว่าทุนครับ ใครสนใจครับง้อกี้โคมนี่ครับยังอยู่อยู่เด้อครับเด้อยังอยู่อยู่ครับ แม่ลูกครับ ลูกเพศเมียครับถ่ายสูง115ครับ แม่มีลูกมาแล้วครับอันนี้ตัวที่3ครับเป็นลูกเพศเมียครับ หนังหนาทั้งแม่ทั้งลูกครับ งัวโบดครับแต่ว่าเครื่องดำครับ ลูกไว้3 เดือนครับ แม่เปลี่ยนเข้าให้ใหม่นะครับ ฉีดยาให้แล้วครับ โอ้น่าเลี้ยงครับ25,000ครับใครสนใจครับราคาเบาๆครับ ราคาต่ำกว่าทุน1,000ครับพี่น้องครับ อยู่ไกลอยู่ไกลโทรมาเลยครับเติมน้ำมันให้บ่าวตึงเดี๋ยวบ่าวตึงไปส่งเองครับ ใครสนใจครับ นมสีเต่าครับบ่ทกบ่ถอนครับ โอ้หนาเป็นหนาครับงัวแม่ลูกโคมนี่ครับนาเลี้ยงครับราคาเบาๆครับ เพศเป็นเพศดำพ่วงหางสีดำครับ เล็บดีคอขาดีครับ จมูกสีดำครับ เข้าสีแดงครับเอาตึงเปลี่ยนให้มังหันนี่ครับ ฉีดยาให้เรียบร้อยครับขาพยาบำรุงเรียบร้อย เดี๋ยวก็คืนครับพี่น้องครับไปเลี้ยงอีกบ่โดนครับ โอ้ลูกสาวครับ หนาแห้งครับลูกครับ เบิ่งครับ เงาหางแมงป่องครับ เพศดำสนิทครับลูกครับ เป็นงัวเลี้ยงเล่นครับพี่น้องครับใครสนใจครับ กินยาบ่เลือกครับกินยาดีครับ 25,000ครับราคาต่ำกว่าทุนครับ ราคาต่ำกว่าทุนครับใครสนใจครับ25,000ครับ บรรยากาศก็ร้อนแห้งครับมื้อนี้ครับปทุมราชครับแดดเป็นแดดครับปทุมราชครับ ท้องฟ้าแจ่มใสครับ ปลอดโปร่งดีครับท้องฟ้าครับ ท้ายสูง115เซนครับ รับประกันทกถอนบ่มีครับ โอ้แม่หนังหนาลำโตยาวครับ เป็นไทกี้พามาครับ ไทกี้สีน้อยกว่านี้ครับพี่น้องครับอันนี้เป็นกี้พามาอยู่ครับ โคนใหญ่ๆอ่างใหญ่ๆครับ น่าสนใจครับราคานี้ครับ25,000ครับ ตัวนี้บ่มีบริการส่งฟรีนะครับเด้อ บวกค่ารถครับตัวนี้ครับเพราะว่าบ่าวตึงขายต่ำกว่าทุนนะครับมื้อนี้ครับ เป็นตาฮักครับงัวน้อยครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ เชื่องครับงัวครับ เอาไปเล่นเป็นหมู่เล็กน้อยครับได้ครับงัวน้อยครับ ไปไว้ให้ลูกหลานเบิ่งครับลูก นี่ครับ หนังหนาแห้งครับลูกครับ โอ้ เป็นตาฮักแท้อีหล่ะ เบิ่งนะครับ อันนี้มันนี่ บ่ดื้อบ่ซนครับพี่น้องครับ ใครสนใจครับโทรมาหาบ่าวตึงเลยครับบ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม